สวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้ว
ไปไหนกันมอสกูเจ็บคอแล้วเนี่ย
สวัสดีครับ
Mint Mint Six Pack Award
มีน้อง
Mint Six Pack Award
ถอดกระปอย
ไม่ได้
เพื่อพี่ต้อง
โอ้ย
ถอดไม่ได้ถอดไม่ได้
เห็น พี่ต้องเห็นว่าที่ปกมาจริงหรือเปล่า
โชว์ไม่ได้คน ของดีต้องนานๆเห็นทีอ่ะ
อ่า อาปะปอนพูดถึงรางวัลนี้หน่อยลูก
ครับผมก็ได้รับรางวัล Best of Mint Six Pack นะครับผมก็เอาตรงก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็เขินมากๆเลยเพราะว่า
อ่า
อ่าเป็นอะไรใหม่ๆก็ไม่คิดว่าจะได้ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าก็จริงๆมีอีกหลายคนมากที่หุ่นดีกว่าผมครับใช่ครับ
อ่า
ตกใจไหมตอนที่เขาเสนอชื่อมีชื่อเราอยู่ในแบบอะไรอย่างเงี้ย
ทำไม เออเออมีชื่อเราอยู่ด้วย
ตกใจครับเอาตรงก็ เพิ่งรู้ไม่นานเหมือนกันเพราะว่าเห็นในโซเชียลมีเดียเห็นแบบมีแฟนๆแท็กมาอะไรอย่างนี้ก็ ดีใจมากเหมือนกันแล้วก็เขินมากเหมือนกันครับผมใช่
เออทำไมเกิดอะไรอ่ะทำไม
คือแบบมันเป็นรางวัลที่แบบ อธิบายไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่าแบบมันก็จะมีความอายๆหน่อยๆพวกครับเราเป็นคนที่อายอยู่แล้วอย่างนี้ใช่ใช่
รางวัลว่ายากเลยแต่ซิกแพคน่าจะยากกว่าในการสร้างขึ้นมา
ก็ก็ยากเหมือนกันครับผมใช่มันก็ต้องใช้แบบว่าเวลาในการทุ่มเทประมาณหนึ่งครับใช่
ขนาด
ใช้ใช้เวลากับมันนานไหม ป่าป่าจะปั้นแต่ละลูกเนี่ย
ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องการออกกำลังกายเนี่ยก็จริงๆใช้เวลามานานพอสมควรเพราะว่าเราก็เหมือนกับลองผิดลองถูก
อืม
ได้ลองแบบเล่นแบบนี้ออกกำลังกายแบบนี้แต่ว่ามันก็ยังไม่ค่อยเห็นผลสักที
อืม
จนเราได้มีโอกาสลองแบบออกกำลังกายจริงจังบวกกับคุมอาหารเข้าไปด้วยมันก็เลยทำให้ผลลัพธ์มันเร็วขึ้นครับผม
ใช้เวลานานไม่พันกว่าจะปั้นมาได้
จำได้ว่าผมลดน้ำหนักไปประมาณ หกโลภายในหนึ่งเดือน
ฮะ
ตอนตอนก่อนที่จะแบบ ปั้น Mint Six Pack
เดือนเดือนหกโลเลยเหรอ
ใช่ครับใช่
ทำยังไงหกโลเดือนอ่ะ
คือมันเป็นจังหวะที่เราแบบ
เดือนหกโลบอกพี่
เอาพูดตรงๆว่าตอนนั้นเราเราผ่าฟันคุดด้วยเหมือนกับว่าพอตอนนั้นเราเราผ่าฟันคุดเราก็กินมากไม่ค่อยได้ครับผมใช่มันก็
โอ้โห เลย
เป็นแบบเป็นช่วงที่น้ำหนักมันลดพอดีบวกกับเราออกกำลังกายกับทานไม่ค่อยได้อะไรอย่างนี้จนแบบเราเห็นว่าเออทางนี้มัน work ดีเราลองแบบตัดสินใจลองคุมอาหารดูดีไหมแต่ทีนี้พอเราลองคุมดูอ่ะ
เออ
work
อืมแต่พอน้ำหนักลดไม่ใช่กล้ามมันจะมาไงมันต้องยังไงต่อมันจะสร้างไงต่อ
มากๆครับผม ใช่ครับจริงๆแล้วอ่าเวลาลดน้ำหนักมันเป็นเหมือนแบบว่าเป็น trick อย่างหนึ่งสำหรับคนที่แบบอยากจะลดหุ่นแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือในเรื่องของการกินอาหารมากกว่าการทานอาหารแบบคือตอนนั้นถึงผมอาจจะลดน้ำหนักก็จริงแต่ว่าผมมีการแบบลดพวกไขมันแป้งโซเดียมหรือของหวานไปหมดเลยแล้วก็ไปเน้นแบบพวกแบบโปรตีนแทนอะไรอย่างนี้ครับผมใช่
แต่อะไรมันทำให้เราแบบเลือกจะมาจริงจังในในการที่จะแบบ
เออจริงจังใน ออกกำลังกาย
เออออกกำลังกายอ่ะ
ผมแค่รู้สึกว่าเหมือนกับผม ช่วงช่วงหนึ่งผมแบบกลับไปมองตัวเองในอดีตว่าเราแบบเราเต็มที่กับสิ่งสิ่งนี้หรือยังอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ยังแบบ กินในสิ่งที่อยากกิน
อืม
เราก็เคยสงสัยกับตัวเองว่าเรารู้สึกไม่ค่อยแบบพอใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับจนแบบเราเลยหันมาลองคุมอาหารดูลองลดน้ำหนักดูสรุปว่ามันก็ส่งผลดีกับตัวเราเหมือนกันครับผมไม่ใช่ไม่ใช่แค่ในเรื่องของหุ่นนะแต่ว่าเป็นในเรื่องของแบบเวลาเราเราเต้นอะไรเงี้ยหรือแบบผมทำศิลปินอยู่แล้วที่แบบกับแจสเปอร์อะไรเงี้ยพอผมแบบออกกำลังกาย cardio แล้วทานอาหารแบบพวกผักเยอะๆอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ผมแบบป่วยยากขึ้น
อืม
แล้วก็เหนื่อยยากขึ้นเหมือนกัน
อืม
แบบก่อนหน้านี้แบบนิดเดียวแล้วทำแล้วเหนื่อย
เออแต่ตอน maintain น่าจะยากยิ่งกว่าตอนลดใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับผมทุกวันนี้ก็ maintain ก็บอกเลยว่าเราก็จะต้องผ่านอะไรมากมายเช่นแบบน้ำตาลตกอาจจะมีอาการหงุดหงิดหรือแบบว่าหิวง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับผมช่วงช่วงหนึ่งก็ค่อนข้างหนักเลย
เออ เออ
มันเหมือนกับคนแบบอยากน้ำตาลมากๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไปตี้กับเพื่อนได้ไหม
ไปที่กับเพื่อนผมไม่ค่อยไปเลยครับผมคือผมแบบ
เอาจริงเหรอ
เดย์อะไรอย่างงี้ไหม
คือหลังจากที่ผมแบบหันมาดูแลสุขภาพคือผมแบบเลิกดื่มพวกแบบอะไรพวกนั้นหมดเลย
อืม
เลิกปาร์ตี้อะไรเหมือนกันช่วงช่วงหนึ่งเพราะว่าเราแบบเราอยากแบบเปลี่ยนแปลงตัวเอง
อืม
ใช่ช่วงเดียวกับที่ตัดผมตอนนั้นครับ
อ่า
ใช่เพราะตอนนั้นเราเจอกันผมยังผมยาวอยู่ตอนวีอาร์ใช่ครับใช่
อย่าใช่ใช่ปอยผมยาวอยู่นะ
ช่วงช่วงนั้นพอมันมีการจัดการอารมณ์หรือแบบจัดการตัวเองยังไงบ้าง
โหบอกเลยนะครับผมว่าค่อนข้างสวิงแล้วก็ยากมากๆเหมือนกันเพราะว่ามันจะเหมือนกับคนที่ไม่สามารถทานในสิ่งที่อยากทานได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบแต่ก็ต้องบอกตัวเองว่าเราทำสิ่งสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรเราทำอาชีพนี้ทุกคนก็ต้องแบบว่าผมรู้สึกว่าในในวงการนี้มันมีคนใหม่ๆเกิดขึ้นมาเสมออะไรเงี้ยถ้าเกิดเราไม่แบบไม่ไม่เลือกที่จะเริ่มดูแลตัวเองอะไรเงี้ยผมว่ามันก็จะแบบลงเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยในมุมมองของผมนะ
สวี เออ
ตอนนี้ภูมิใจกับร่างทองและเรียกร่างทองได้เต็มปาก
ใช่
เออต้องบอลนั่งทองเลยนะเออได้
แล้วนะ
ก็
รางวัลประการันตีแล้วด้วยเออ
เออใครจะมีรางวัลการันตีแบบนี้เออ
เอาจริงๆผมรู้สึกว่าทุกคนสามารถสร้างร่างทองได้หมดครับผมใช่แต่ว่าผมก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะผมก็เห็นแบบมีแฟนๆหลายๆคนแบบมี mention มาถามเหมือนกันว่าเราอยากจะเริ่มแบบดูแลตัวเองยังไงดีก็จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่ว่าเราลดหุ่นสร้างร่างทองเพื่อแค่หุ่นเราอย่างเดียวแต่มันจะดีในเรื่องของสุขภาพการการแบบเวลาเราตื่นมาอะไรเงี้ยมันก็จะ fresh ขึ้นเหมือนกันเพราะว่าเราแบบเราทานน้ำที่แบบเพียงพอหรือแบบเรากินผักเยอะวิตามินก็จะเยอะทำให้ผิวเราสวยขึ้นด้วยครับผม
เพื่อนๆในค่ายมาขอให้คำปรึกษาอย่างเงี้ย
ใช่ ก็ก็มีบ้างครับผมมีบ้างใช่ก็เราก็มีโอกาสได้แนะนำไปใช่ครับผมอย่างอย่างเพื่อนผมคนหนึ่งดิวดิว
ดิวดิวไอ้ดิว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 
ดิวใช่ครับผมดิวก็เป็นช่วงหนึ่งที่แบบตอนนั้นผมถ่าย Leap Day ด้วย
อืม
อืม
แล้วผมก็ทานอาหารแบบ clean มากๆช่วงหนึ่งตอนที่เราไปออกกองอะไรเงี้ยก็แบบมีแนะนำเพื่อนตอนนี้เพื่อนก็หุ่นดีแล้วเหมือนกัน
เออ
ใช่ครับเออคอลเลกชันหน้านี่ต้องแบบต้องเป็นเพื่อนผมนะใช่
เอ อ
มันจะมีร่างทองเวอร์ชันสองที่มันแบบยิ่งกว่านี้ไหม
<laughs> ผมนะครับ
เออ
จริงๆแล้วก็พยายามที่จะ ปรับเปลี่ยนให้มันดีที่สุดแล้วกันในในตามแบบช่วงช่วงอายุแล้วก็บทบาทที่ได้รับ เพราะว่าตอนนั้นเราเล่นเรื่อง Leap Day มันเป็นบทบาทของนักนักเรียนอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบพยายามแบบลดหุ่นมาให้มันเหมาะสมกับการเป็นนักเรียนอย่างตอนนี้เรากำลังจะเป็นคุณทีแล้วเราก็อาจจะมีแบบ เพิ่มกล้ามเนื้อขึ้นมานิดนึงอะไรแบบนี้ใช่ครับ
อ๋องั้นแสดงการดูแลนี่ maintain นี่มันขึ้นอยู่กับ งานที่เราจะทำงานที่เราจะทำด้วย
ขึ้นอยู่กับงานที่เราทำใช่ครับใช่ พอทำไปเรื่อยๆมันเหมือนเป็นแบบเป็นการท้าทายตัวเองเหมือนกันนะเพราะว่าสมมุติถ้าเกิดแบบวันหนึ่งเรา กินแย่แค่นิดเดียวแบบสมมติเราพลาดไปกินแบบเฟรนช์ฟรายหรือไอติมอะรู้สึกผิดแล้ว จากเมื่อก่อนที่แบบไม่เป็น
เออ
ใช่ใช่
ตอนอ่ะตอน Leap Day เห็นบอกว่าไปขอ request ร่วมกับว่าเออขอให้มีแบบว่าอ่ะพอคุณทีปุ๊บเราจะมี request ไหม
คุณทีคุณทีก็จริงๆก็อยากให้รอติดตามเพราะว่า
อ่ะที่ได้โชว์ร่างทองอย่างเงี้ย อ๋อ
ผู้กำกับเขาก็ เขาก็จัดให้ทุกคนแบบสาแก่ใจเต็มที่เหมือนกัน
อ่า
สาแก่ใจเลยนะ
เมื่อกี้พูดถึงเจสเซอร์ขึ้นมามีคิวบ้างไหมคะ
ครับ อะไรครับเจสเปอร์ครับ
จะมีมีคิวบ้างไหมคะ
เดี๋ยวก็กำลังจะเริ่มมีแล้วครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะยากนิดนึงเพราะว่า ผมก็มีถ่ายคุณทีเนาะจุงก็มีถ่ายซีรีส์แบบ Dare You to Date แล้วก็ซันต้ากับเพิร์ลก็ใกล้เปิดกล้องพี่พี่บูมกับไอยพี่อู๋ก็กำลังถ่ายอยู่เหมือนกัน
เออ เออ เออใช่
ก็แต่ว่าเชื่อว่าเดี๋ยวจะต้องหาคิวมาได้แน่นอน
แต่เหมือนต่างคนต่างแยกย้ายกันทำงานกันกันกันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่หรอกครับจริงๆแล้วเดี๋ยวผมว่ามันจะมีช่วงเวลาช่วงหนึ่งเนี่ยที่เราได้มาทำทางนี้เต็มที่เหมือนกัน
เออ
ใช่แต่ว่าตอนนี้เราไปทำใน part ของซีรีส์ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ก่อน
แต่งานซิงเกิลยังจะมีร่วมแอบแอบมาทำกันไว้บ้างไหม
มีแน่นอนครับ เอาเป็นว่าอ่าเส้นทางของ Jasper ยังไม่จบแค่นี้แน่นอน ก็ต้องรอติดตามกันนะครับ
อย่างวัน
ใช่
มันยัง
ก่อนเจมีไนน์โฟร์ทก็เอาเพลงของเราขึ้นไปเต้นบนเว
ยังก็ เออไปรอเออทีใช่
Take It Off ใช่ไหมผมเห็นแล้วมีโอกาสได้ไปดูก็จริงๆทำได้ดีมากๆเลย
เออ
นับถือน้องๆเขาทั้งสองคนเลยนะ เพราะว่าล่าสุดเพิ่งไปสมุยกลับมาเหมือนกันก็ชมไปเหมือนกันว่าคอนเสิร์ตทำได้ดีมากๆใช่
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่หนุ่มอยากจะมีร่างทองเหมือนน้องไหม
พี่นุ้ยบอกอายุเลยเมื่อกี้
พี่หนุ่มบอกว่าถ้าปอนเป็นเทรนเนอร์
เออถ้าปอนเป็นเทรนเนอร์พี่ก็พร้อม
ตายก่อนพี่หนุ่มมันตายก่อน ไปถึงเจอเทรนเนอร์แบบนี้เข้าไป
ไม่ ไม่เดือนหกโลทำไม่ได้หรอก
อาหารเขาคุมทุกอย่างเขาไม่ใช่แค่ออกกำลังอย่างเดียวแต่ออกกำลังเขาไม่ได้ออกเยอะแยะแยะนะ
ตอบพี่นะปอนตอบพี่นะ
พออยู่สบายสบาย
จ้า
พี่ปอนตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวมาตรงนี้ดีกว่าปอนพี่มาอยากไม่ติดไมค์อ่ะ
อ่ะพี่ปอนถอยหลัง
พี่ปอนถอยหลังเออตรงนี้ตรงนี้โอเคโอเคโอเคครับพี่ปอนนี่แหละค่ะเลิก เอาให้เขา